สวัสดีคณะกรรมการประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบลครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2566 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ผู้รับการประเมินนางสาวณัฐรินี นุเรศรัมย์ ครูกศน.ตำบล ตำแหน่งเลขที่ 9296 แบบประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล มี 14 ตัวชี้วัดดังนี้ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบ้านตะโก ข้อมูลพื้นฐานอยู่บริเวณอบต.ตำบลบ้านตะโกหมู่ที่ 3 ซึ่งมีทั้งหมด 9 หมู่บ้าน ทำเนียบบุคลากร นางสาวณัฐนิชา อินทโสภา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยราช นางสาวสุริวรรณ ปะกังเวสัง ครู นายประจุธร นวลอ่อนธีรโชค ครูอาสาสมัครนอกโรงเรียน และนางสาวณัฐรินี นุเรศรัมย์ ครูกศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ EMIS ซึ่งได้ลงข้อมูลเข้าในระบบเป็นปัจจุบัน ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ศูนย์การเรียนรู้ตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบในการทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหา และความต้องการความจำเป็นในการทำแผน ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาที่คาดว่าจะจบที่รับผิดชอบในภาคเรียน 1 ปีการศึกษา 2566 ในการเข้าสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอเน็ต คิดเป็นร้อยละ 63.64 ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาของผู้จบทั้งหมด 6 คน คิดเป็นร้อยละ 33.33 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ 80 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ ผลการเรียนตั้งแต่ 2.00 ขึ้นไป ประถมมี 2 คน ม.ต้นมี 10 คน ม.ปลายมี 23 คน รวม 35 คน ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ค่าเป้าหมาย 7 ผลดำเนินงาน 7 คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ค่าเป้าหมาย 4 ผลการดำเนินงาน 4 คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ค่าเป้าหมาย 2 ผลการดำเนินงาน 2 คิดเป็นร้อยละ 100 การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมายตามแผน 1 ผลการดำเนินการ 1 คิดเป็น100%วิชาชีพกลุ่มสนใจวิชาการปักชำกิ่ง ขยายพันธุ์ผักชะอม ณ บ้านสโนหมู่ที่ 2 วิชาชีพกลุ่มสนใจวิชาการทำน้ำยาขนมจีน ณ บ้านโชกราดหมู่ที่ 4 รูปแบบกลุ่มสนใจ วิชาการทำน้ำพริกกากหมู บ้านตะโกหมู่ที่ 1 วิชาชีพรูปแบบกลุ่มสนใจ วิชาการทำหมูแดดเดียว บ้านหนองกกหมู่ที่ 9 รูปแบบกลุ่มสนใจวิชาการทำน้ำลำไย ณ บ้านโคกโพหมู่ที่ 3 ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย 80%ขึ้นไปของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ตามหลักสูตร ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ค่าเป้าหมาย 50 ผลดำเนินงาน 50 บ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมาย 50 ผลดำเนินงาน 50 ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ค่าเป้าหมาย 50 ผลดำเนินงาน 50 กิจกรรมส่งเสริมอื่นๆ ค่าเป้าหมาย 100 ผลดำเนินการ 100 รวม 250 ผลดำเนินงาน 250 ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน หมู่ 4 หมู่ 5 กิจกรรมเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชน หมู่ 4 และหมู่ 5 กิจกรรมโครงการคุณธรรมจริยธรรมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โครงการจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ค่าเป้าหมายตามแผน ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมประชุมขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน ดำเนินการประชุมขับเคลื่อนกิจกรรม เสริมสร้างวิถีประชาธิปไตย สสปชต. เข้าร่วมโครงการ1ตำบล1หมู่บ้าน หมู่ 1 ตำบลบ้านตะโก ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นที่ได้รับมอบหมาย โครงการพัฒนาทักษะชีวิตผู้สูงอายุด้านมิติสุขภาพ ณ ศาลาประชาคมหมู่บ้านหนองกกหมู่ที่ 9 ตำบลบ้านตะโก ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลปฏิบัติงานที่ดี การทำน้ำพริกกากหมู ที่ผู้เรียนสามารถนำไปต่อยอด มีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงานทางเพจ เฟซบุ๊ก ตลอดจนสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีได้ ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ฝ่ายงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ด้วยร่างกายด้วยแรงกำลัง ด้วยพลังก็เกิดจากใจ